เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องมาลีฟิชชิ่งเหมือนเดิม บ่อใหม่
ที่ไหน
บ่อที่
บ่อสุพรรณ
บ่อสุพรรณครับ
มาตกปลาเลยครับ
ปลาช่อนครับได้ไป2 แต้มแล้ววันนี้
ชมบรรยากาศบ่อเลยครับ นี่นะครับผมบรรยากาศรอบๆบ่อ
ไม่ได้วิทย์กับเขาหรอกผม สับอย่างเดียว
นี่ครับบรรยากาศบ่อ นี่นะครับลงแบบแล้วได้มาแล้ว2 แต้มนะครับ
สองแต้มสองแต้ม
นะครับทีมงาน
มาดูฟิชชิ่ง
นักเขตยังไม่วิดปลายนะครับหลายอาทิตย์แล้วนะครับ เป็นมือสับเหยื่ออย่างเดียวนะครับ
แต้มเหมือนเดิมสัตว์เหยื่ออย่างเดียว
ไปครับไปชมกันเลยครับ
โอ้
มันเรียกพวกมันเรียกพวก
ไปโน่นเลยเหรอไปไกลเหรอ
ไปไกล
ไกลเลย ไกลเลยถ่ายไกลเลยครับสาดอ่อยก่อน นานแหละ
และ
สาดอ่อยแล้วครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วเว้ยไปแล้วไทยยังไทยยัง
ไป ได้ถ่ายป่ะ
หยุด
เอาหยุดได้ไง
โจ้แค่นี้เองเหรอ
ที่นี่เหรอ ตะข่ายแค่นี้
โอ้ บึก
อยู่ อยู่ อยู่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 
อ๋อ
โอ้โห
นี่ มาแล้วครับ1 ตัว เป็นไงครับปลาช่อนมาแล้วครับ
ช่อนครับช่อนช่อนช่อนแต้มแรก
แต้มแรกมาแล้วครับ ครับดูกันต่อ
ตัวสวยด้วย
ไปแล้ว เล็กเล็กไปแล้วเมื่อกี้นี่เอ็นออกไปแล้วไปแล้ว
เอ็นออกไปแล้ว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 
ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วครับ
เห็น
หยุดหยุด
ไปแล้วไปแล้ว
เอาให้หายง่วงหน่อยเลย กำลังนั่งง่วงอยู่
ไปสองทีแล้วนะ ปึ๊ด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 แล้วก็หยุดแล้วก็ไปอีกทีนี่
เข้าป่าป่ะ
ลองดูดิ
ปิดเลย
ปิดเลยพี่โหต้องรอแล้วสติงอะถ้าไม่ปล่อยซะก่อนนะ มันไปอยู่ปะ
ไม่ไป
ไปเรื่อย
ไปไหมไปไหม ไปไหม
ไม่ไป
ก่อส่วนเลยถ้ายังอยู่
เข้าป่ามากกว่า
เพราะว่าเข้าป่าไปแล้ว
สวนเลย ยังไม่เข้าหรอก
เข้าป่านะน่าจะเข้า เข้าป่า ไม่มีไผ่มาเลยนะ
โอ้
อ้าวอยู่ครับ
อยู่ครับอยู่
อยู่ครับอยู่ เอาละครับ มา
เข้าป่าออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ มา
อีกหนึ่งแต้ม
เป็นไง ไอตัวนี้ป่ะที่ลอยไปลอยมา
ไม่รู้
กินจนได้
ไอ้ก็ว่าดำๆ
ดำๆอย่างเงี้ย น่าจะใช่ผมว่า เอาละครับมาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ครับมาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ละมั้ง
โอ้ไส้ปลาทู
ได้ปะ
อันนี้กินไส้ปลาทูนะครับวันนี้มาตกด้วยอกไก่กับไส้ปลาทูสองอย่างนะครับ แม่ ปลาครับ
วิ่งหยุดวิ่งหยุด
ตัวนี้แหละ
วิ่งหยุดวิ่งหยุด
โอเคครับไปดูกันต่อครับ
ไม่รู้มันเห็นตอนไหนไงอยู่ในถังข้าวสารแม่งทุกทีไม่เคยล้วงลงไปหรอก เหี้ยพอกูเอาเงินใส่ไปแม่งควัก
ควักหมดอย่างนี้แหละมนุษย์เมีย
ควักอยู่เราก็ไม่กล้าถามเพราะโอ้ยเหี้ยมึงโดนแน่โดน
มนุษย์เมียคืออย่างเงี้ย
ได้เงินไปแทนจะเงียบนะกลายเป็นได้เงินไอ้เหี้ยตัวไหนไม่รู้โอ้ยเหี้ยเอ้ย เห็นอีกเลย
นะครับชมบรรยากาศ
บอกมึงได้เงินไปมึงก็เงียบไปดิ
กันหน่อยนะครับ
จะด่าอีกทำไม
ได้มา 2ตัวก็ตอนนี้ก็ยังเงียบ ไปพักหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ
โอ้โห
ว่าจะมีตัวเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ
เอาเลยเอาไปข้าวสาร
วันนี้มาตกที่บ่อสุพรรณเป็นบ่อทรายนะครับตกด้วยเหยื่อสด
บางคนว่าอีเหี้ยตาดีแท้
ไส้ปลาทูและอกไก่เหมือนเดิมนะครับ ลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ
โอ้ยนี่โอกาสมันที่ยังติด
ร้อยวันพันปีไม่ไปนะ หุงข้าวแทบจะบะหุงเหี้ย โอเคครับ
ปล่อยแล้วมั้งไปตั้งนานแล้ว
สวน หยุดแล้วมั้ง อยู่ครับอยู่ครับตัวดีครับโอ้โหขึ้น โอ้อ้วนปักเลยครับโอ้โหแต้มนี้
สุดยอดครับ ว้าวมาแล้ว
อ้วนปักเลยครับโอ้
นี่ครับอ้วนตักเลยครับโอ้ ตัวที่สามครับ
FC ทุกท่านครับ
เห็นไหมครับผม
ตัวใหญ่อ้วนปักเลยครับ
ตัวที่สามครับ โอ้ย มาแล้วมาแล้ว นี่เลยครับผม เห็นชัดปะ
อ้วนปักเลยครับ
เอาละครับผมปลากินทางนี้ตัวนึงครับไม่ได้เอาไปถ่ายครับทำไปทิ้งไว้นะครับผม เอาไปทิ้งไว้ครับแอบกินแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับนี่ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่มาแล้วครับแอบกินเฉยๆเลยครับผมนี่นะครับ <laughs> ตัวที่สี่ครับ แอบกินเฉยๆครับ ทำมาทิ้งไว้ตรงนี้หนึ่งคันนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายตอนกินเลยครับผมนี่นะครับ เอาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับไปทิ้งไว้ตรงนี้นะครับได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับไปดูกันต่อเลยครับ มีผลงานต่อไปไหม ไม่ได้เห็นช็อตวิทย์เลยนะครับตัวนี้ เลยไม่มีช็อตวิทย์ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวได้
แอบกินเมื่อไหร่ไม่รู้ครับตัวนี้ นี่นะครับตัวข้างเล็กนะครับ นี่นะครับตัวที่สี่นี่ครับ ไปแอบกินเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
เออ เป็นที่ป่าที่แดกอกไก่
อกไก่
แต่ไม่รู้ใช้อกไก่
เสียนู่นเลยอ่ะ
เนี่ยเมื่อกี้ก็ตีแบบนี้นะ ไปนู่นแหละ โอ้โหวิ่งมันวิ่งกระแจกัน
โอ้โหลากเองไล่ดีนะปลายเขย่าปุ๊บเลยที่เนี่ย ปลายเขย่าปั๊บเห็นอ้าวปลายเขย่า ไม่เห็น
ไม่น่าหลุด
มันก็
ไม่หลุดอ่ะมันออกแต่แล้วไม่ติดหรอกพวก ถ้ามีปลา
งั้นแสดงว่าตะขอเข้าไปดิ
แต่ได้จะอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยปูไปปุ๊บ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 เลยอ่ะให้ไปสั้นๆไป
ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวที่ห้าต้องมา นี่ก็เป็นเวลา4 โมงน้อยๆแล้วได้มา4 ตัวแล้ว ตัวที่ห้าต้องตามมาดูกันต่อ
เดี๋ยวไปรอดูตัวนู้นข้างล่าง
เพื่อจะได้มีตัวที่ห้าครับไปดูกันต่อเลยครับนี่ก็ประมาณ4 โมงแล้วครับอีกสักพักก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ มาตกที่บ่อสุพรรณ ด้วยอกไก่นะครับ กับปลาช่อนนะครับไปดูกันต่อครับ โอ้แต่มันลากไปดีอะ ลากไปน่ากลัวมาก
ไปเลยเว้ยไปเว้ย
เอาอีกแล้ว
ปล่อยมากอย่าปล่อยมากเท่าไหร่ มาก
ส่วน
เดี๋ยวมันเคยตัว
เอาแล้วครับโดนแล้วครับ
นั่น โดนแล้วครับโอ้โหกระโดดแล้วครับ
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
กระโดดแล้วครับ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับผมมาอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่งครับ
เอายก
ไม่ปั่นเตี้ยๆเราไม่ปั่นให้มันเตี้ยๆหน่อย
สำเร็จแล้วตะเคน
มาแล้วครับตัวที่ห้า
เออว่ะ
มาแล้วครับผมแต้มที่ห้ามาแล้วมาแล้วครับผม
แก้มือได้เร็ว
แต้มที่ห้าครับ
เออ
แต้มที่ห้ามาแล้วครับผม แต้มที่ห้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับผมแต้มที่ห้าครับ
อย่าดิ้น
นี่ครับ
โอ้โหนี่อย่าดิ้น
แต้มที่ห้าเราครับผมก็กินดีอยู่นะครับหลุดไปหลายตัวเข้าป่าเข้าดงนะครับ แต่แต้มที่ห้ามาแล้วครับ โอเคครับ
โอ้โหมันแล่นออกไปนี่
นักปลดปลานักเขตนะครับ ไปดูกันต่อครับ
นักปลดปลาครับเอา
มันออกไปตรงๆนี่สิ
ไม่ถ่ายถ่ายแล้ว
ผมไม่ถ่ายรูปเลย เดี๋ยว
เพื่อนร่วมอาชีพ
<coughs> ครับผมนี่ครับมีคนมาลงตะคัดด้วยนะครับไล่ปลานะครับนี่นะครับ นี่นะครับมาดูกันไล่ปลานะครับ นี่ครับมีคนไล่ปลาด้วยนะครับ นี่นะครับไล่ตะคัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันจะได้อยู่นะ โอเคครับเรามาชมของเรากันต่อ นี่ไม่ไล่
ตอนนี้คนตามก็เป็นร้อยแล้ว
<laughs> ก็ถือว่ากินไล่ตัวนะวันนี้ <coughs> กินไล่ตัวเป็นเกือบ10ตัวนะพูดถึง
ของปากตลอดเลย
น่าจะส่งคืน คืนเดียวก็ไกลขนาดนี้ครับ โน่นนะครับไล่ตะครับ
สรุป
ครับ
ผลงานกัน
แบบไม่เห็นมันไกลไปเอา
เอาสรุปผลงานครับวันนี้5ตัว
ปลาช่อนล้วนๆนะครับ
ประมาณ
นี่นะครับปลาช่อนล้วน
3 โลได้มั้ง3 โลกว่า
ๆประมาณนั้นนะครับ 2-3 โลนะครับนี่ครับปลาช่อน นะครับสรุปผลงานวันนี้นะครับปลาช่อน
3 โลกว่า
ที่บ่อสุพรรณนะครับ
5 ตัว
5 ตัว นี่ก็เป็นเวลาประมาณ 5 โมงจะ 20แล้วครับจะได้เก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แชร์
เราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะไปตกปลาช่อนที่ไหนนะครับ
โอเค
เก็บป่ะ
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
นี่ครับ 5 โมงแล้วนะครับผมนี่ครับเราก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับ แล้วก็มีคนไล่ปลาอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับ
ไม่กลับก็ต้องกลับครับ
ต้องกลับแล้วนะครับผมเขาไล่ปลาอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่นะครับ โอเคครับ
เอาเหยื่ออ้อยทิ้งแล้วฝรั่งเรามาซ้ำใหม่
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปตกปลาที่ไหนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ